สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับเนาะ มื้อนี้ก็อีกเช้า อีกหนึ่งเช้านะครับเนาะ นี่วันหยุดนะครับ จากการกรีดยางพารานะครับเนาะ ก็มาเข้ามาคอกหมู มื้อนี้ก็ มื้อวานได้คัดพ่อแม่พันธุ์ สำหรับหมูพันธุ์แท้นะครับ หรือว่าเลือดร้อย จะเป็นดูร็อกนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็ได้ตัวผู้อยู่สองนะครับ คัดไว้สองตัว ลูกค้าทางบุรีรัมย์เพิ่นต้องการพ่อพันธุ์ดูร็อกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะตกลงกันได้บ่นะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลเกินไปนะครับ ก็ได้ตัวเมียอยู่ประมาณหก ห้าตัวมั้งครับ ได้ประมาณห้าตัว แต่ตัวเมียนั้นจองไว้ ลูกค้าเพิ่นจองไว้ก่อนหน้านี้แล้วตัวหนึ่งนะครับ ก็จะคัดให้เพิ่นตัวหนึ่งนะครับ สำหรับดูร็อกร้อยนะครับ หมูบ้านๆ มันก็จะหุ่นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง หมูบ่ได้เน้นสายพันธุ์แฮงนะครับ กล้ามก็บ่ออกหลาย แต่ว่าก็บ่ขี้ร้ายแฮงเนาะครับเนาะ เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นี่คือคลอดง่าย คือแม่เขานี่แหละครับ แม่เขานี่คลอดง่าย ตัวนี้เป็นหมูขุนนะครับ สามสาย แต่ว่าสำหรับตัวนี้เป็น <coughs> หมูพันธุ์แท้เหมือนกันนะครับ แลนเรดร้อยนะครับ ไอ้ตัวหนึ่งแม่เหยียบเล็บนะครับ เล็บออก นี่ตัวนี้ ได้ตัวเมียอยู่ ตัวผู้อยู่ห้านะครับ ตัวเมียอยู่ตัวหนึ่ง ผมก็เลยจะได้เก็บไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวผู้นั่น ผมจะเก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งตัว แต่สำหรับพี่น้องที่ต้องการแลนร้อยนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ สั่งจองได้นะครับ เพราะว่าว่างอยู่สี่ เต้าสวยทุกตัวนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นี่ก็เลือกเต้าเหมือนกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าพ่อพันธุ์นี่เราจะเอาไปผลิตเป็นแม่พันธุ์อีกทอดหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นพ่อสายแม่เนาะครับเนาะ เราก็ต้องเน้นเต้าแหน่ แต่ว่าสายนี้เขาส่งลูกดีครับ ส่งลูกดีคือว่าเต้าค่อนข้างจะสวยนะครับ นี่ผมก็จะเลือกตัวสีเอาหนาๆไว้นะครับ นี่ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย ตัวผู้ก็จะได้ประมาณหนาๆจั่งซี้นะครับ แต่คันตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่ 3,000 บาทนะครับ 45 มื้อถึง 50 มื้อนะครับ 3,000 บาท สำหรับตัวผู้นะครับเนาะ ตัวผู้ เจ้าอื่นน่าจะมี 3,500 4,000 หรือว่า 5,000 นะครับเนาะ สำหรับลูกหมูหย่านม ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้หมูขุนราคามันก็อัปขึ้นมาหลายเติบแล้วนะครับ 74 บาทเป็นอย่างต่ำเนาะครับเนาะ เป็นอย่างต่ำ 74 บาท บางโซนก็มี 80 บาทแล้วนะครับ สำหรับหมูขุน นี่ผมก็มีอยู่ รอบละ 10 20 ตัวจั่งซี้นะครับ มันก็ไว้พอแต่ได้เลี้ยงเจ้าของนะครับ บ่ได้แบ่ง แบ่งก็คือเป็น ถ้าเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ก็แบ่งไปได้อยู่ครับ ทีนี้มาเบิ่งหมูขุนที่ชุดนี้ใกล้จะได้ขายเนาะครับเนาะ ตัวนี้ ตอนนี้ใส่เบอร์ 3 อยู่นะครับ นี่ ตอนนี้ใส่เบอร์ 3 อยู่ ชุดนี้ก็ว่าจะเอาออกปลายเดือนเนาะครับ ว่าจะขายปลายเดือน ชุดนี้มีอยู่ 14 ตัวนะครับ มี 14 ตัว อยู่นี่หก นี่หกตัว ตัวนั้นเจ็ด อยู่พู้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ไว้ถ้าขายพร้อมกัน บ่รู้ว่าราคาจะปรับขึ้นหรือบ่นะครับ ถ้าราคาปรับขึ้นปลายเดือนก็ไคอยู่นะครับ ตอนนี้เถ้าแก่เพิ่นจับอยู่ 74 บาทเนาะครับ เพิ่นก็มีแนวโน้มว่าจะปรับขึ้น ถ้าปรับขึ้นเทื่อเดียวก็คือจะแม่น 3 บาทเลยนะครับ 3 บาทก็จะปรับไป น่าจะเป็น 77 นะครับ บ่แน่ใจ ถ้าฟังข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ นี่ติดคอกไว้พอได้เลี้ยงนะครับ แต่ว่าลูกหมูบ่ได้ขายนะครับ สำหรับลูกหมูขุน ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าเราก็บ่ได้เน้นว่าขุนให้ใหญ่เร็วนะครับ เพราะว่าก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ นะครับ ตามทุนเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่เราก็ให้ไป ตามทุน บ่ได้ตามกระแสเนาะครับพี่น้อง ถ้าตามกระแสก็คือจะนำเข้าแม่พันธุ์เข้ามาอีกแล้วล่ะ เพราะว่าเห็นหลายเจ้านะครับ เพิ่นนำเข้าแม่พันธุ์มา คือมันก็เป็นว่า บางเทื่อก็เป็นราคานะครับ บางเทื่อก็บ่เป็นราคา มันก็ เราจะตามกระแสก็บ่ได้ แต่ว่าผู้เพิ่นเลี้ยง เคยเลี้ยงหลายแล้ว เพิ่นก็อยู่ได้นะครับ เพราะว่าเคยเลี้ยง เพิ่นก็มีแนวทางป้องกันราคาหมูตกต่ำคือกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็น่าจะมีทุนหลายล่ะครับ ถ้าเพิ่นเลี้ยงหลาย แนวทางแก้ปัญหาของแต่ละฟาร์มมันก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่สำคัญแต่ละฟาร์มอะต้องใช้ทุนอยู่แล้วล่ะครับ ฟาร์มน้อยก็ทุนน้อยนะครับ ฟาร์มใหญ่ก็ทุนหลาย ประมาณนี้เนาะครับ คือของผมทุนหลักหมื่นนะครับ แต่ของเพิ่นอาจจะหลักแสนหลักล้านนะครับ ถ้าเพิ่นเลี้ยงหลาย เพราะว่าหมูนี่มันต้องกินคุมื้อ ใช้เงินคุมื้อนะครับ ถ้าผู้ใดมีเถ้าแก่ที่ซัพพอร์ตเรา หรือว่าเป็นหัวเรือให้เรา มันก็ดีไปนะครับ เพราะว่าถ้าเวลาเราขากเขิน เพิ่นก็ส่งอาหารให้ก่อนจั่งซี้นะครับ คือเถ้าแก่ผมเพิ่นก็ซัพพอร์ตให้อยู่ครับ แต่ว่าเราก็ บางเทื่อเราจะไป ไป ว่าง่ายๆ ว่าเซ็นแต่เพิ่นหลาย มันก็เวลาเฮาเคลียร์บัญชีแล้วมันก็จะบ่เหลือนะครับ ก็เฮ็ดให้ท้อ เวลาเฮาเลี้ยงหมูขายแล้วมันเหลือหรือว่าเหลือน้อยจั่งซี้นะครับ เฮาต้องสู้กับไอ้นี่ ความพยายามของเฮาซะก่อนนะครับ เอาให้ถึงที่สุดก่อน ว่าเวลาเฮาขาย ขายเฮาก็ได้เต็มที่นะครับ บ่ได้หักค่าใช้จ่าย ชุดนี้ 14 ตัวนะครับ บ่รู้ว่าจะได้ราคาใด แล้วก็น้ำหนักได้ส่ำใดเนาะครับเนาะ ผมก็คิดว่ามันน้ำหนักนี่ก็ยังน้อยอยู่ตอนนี้ ก็ประมาณไปสิ้นเดือนหน้า สิ้นเดือนกุมภาเนี่ยพอดีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับเนาะ ก็อีก 20 มื้อ หรือว่าเฮาจะเลยไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อจะชะลอเรื่องราคานำแหน่ ถ้าได้ราคาปรับขึ้นมาอีกจัก 2-3 บาท เฮาก็จะได้เพิ่มนะครับ 1,000 กิโลจั่งซี้ เฮาก็ได้ไปเพิ่มอีกประมาณ 3,000 บาทจั่งซี้นะครับ มันก็เฮ็ดให้ 3,000 บาทนี่สามารถซื้ออาหารมาให้หมูกินได้ สี่ห้าหกสอบนะครับ สี่ห้าสอบประมาณนี้ มันก็จะดีแหน่ แล้วก็น้ำหนักเฮาก็จะได้ไปอีกนะครับ พ่อพันธุ์เหลือตัวเดียวครับพี่น้อง ทีนี้เฮาก็จะมีพ่อพันธุ์อีกหนึ่งถึงสองตัวนะครับ มา คือผมจะจับ คือคัดแม่ดูร็อกไว้ ผมก็จะเอาไว้ใช้งาน เพื่อที่จะผสมพันธุ์กับแลนเรดนะครับ มาเป็นหมูขุนเนาะครับเนาะ ก็จะให้เป็นลูกหมูสองสาย เฮาก็บ่จำเป็นต้องซื้อน้ำเชื้อเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็สำหรับพ่อพันธุ์ดูร็อกเฮาก็เอาไว้ใช้งาน ถ้าตัวนั้นเขาอายุหลายแล้ว เฮาก็ต้องปลดออกนะครับ เฮาก็ต้องทดแทนไว้ เพราะว่าตัวนี้นั่นอายุก็จะ 3 ปี 3 ปีกว่าแล้วครับ 3 ปีกว่า เฮาก็อีกต่อไปเพื่อที่พ่อพันธุ์ทดแทนเฮาจะใช้งานได้ก็เป็นปีนะครับ ตัวนี้มันก็เฒ่าแล้ว บ่แม่นเฒ่านะครับ แต่ว่าอายุเขาก็เริ่มจะหลายขึ้น เฮาก็ต้องเฮ็ดทดแทนไว้นะครับ รอบก่อนผมก็ว่าจะเอาไว้ ก็เลยแบ่งให้เพิ่นไปนะครับ ทั้งสองตัว ผมจับไว้สองตัว ชุดนั้นสวยนะครับ หุ่นกล้ามแหน่จักหน่อย เราก็จะมีแม่พันธุ์เพิ่มอีก 2 ถึง 3 ตัว แล้วก็พ่อพันธุ์อีกประมาณสองตัวนะครับ นี่ บ่จำเป็นต้องซื้อพ่อแม่พันธุ์เข้ามานะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงหมูแบบ ว่าง่ายๆว่าหมูบ้านบ้านสายพันธุ์แบบ สายพันธุ์ที่บ่ได้โด่งดังอิหยัง แต่ว่าเราก็จะบ่ได้แม่นสายพันธุ์ที่มั่วซั่วไปเรื่อยเรื่อยนะครับ แลนก็คือแลน สองสายก็คือสองสายนะครับ พันธุ์แท้ก็คือพันธุ์แท้จั่งซี้นะครับ แลนเรด ลาดไวท์ พันธุ์แท้จั่งซี้นะครับ เราก็บ่ว่าสิไปจับหมูขุนมาเป็นพ่อแม่พันธุ์จั่งซี้นะครับ มันอันนั้นมันสายมั่วเกินไป อันนี้ก็จั่งว่าเป็นเลือดร้อยนะครับ ถ้าจับมั่วซั่วไปบัดทีนี้ สายพันธุ์มันจะเป๋ครับ เป๋ไปเรื่อยเรื่อยครับ อันนี้สมอันนั้น แต่ว่าเราก็บ่ได้ต้องเน้นสายพันธุ์แบบ เราต้องสายกลมหรือว่านอร์เวย์ 100% จั่งซี้นะครับ หรือว่าเดนมาร์กจั่งซี้นะครับ แค่เราผลิตออกมาแล้วก็มันใช้งานได้ให้ลูกดี มันก็พอแล้วนะครับ บ่จำเป็นต้องตามกระแสสายพันธุ์นั้นนี้โน้น แค่ได้ลูกหมูขุนจักมันสีคือตาแหน่ก็พอแล้วนะครับ อย่าสิไปเน้น แต่ว่าเราอย่ามั่วก็พอนะครับ ถ้าเราสมมุติว่าตามกระแส ราคาก็ที่ ราคาก็แรงนำครับ ถ้ากระแสเขาคือฟาร์มดังดังแล้วก็สายพันธุ์ดีดีเขาก็อยากราคาอยากอัปสูงขึ้นแหน่นะครับ บางเทื่อมันก็สูงเกินไปกำลังเรา คือหมูบ้านบ้านจั่งซี้ คอกน้อยน้อย เราสิไปเอาสายพันธุ์ที่มันราคาสูงมา ทีนี้เราก็ขายสายพันธุ์ได้ก็ดีไปนะครับ ถ้าเราขายสายพันธุ์บ่ได้มันก็แย่นะครับ เราซื้อหมูมาแม่หนึ่งจั่งซี้ ตัวละ 3-4 หมื่นจั่งซี้ สายพันธุ์เราเพาะแล้วมันขายบ่ได้ เราก็มีค่าเป็นศูนย์คือเก่านะครับ ถ้าเราตามกระแสตามสายพันธุ์เขา เราสามารถขายพ่อพันธุ์ ขายได้มันก็ดีไปนะครับ เราก็จะได้ทุนคืนเร็ว แต่ว่าถ้าขายบ่ได้มันก็แย่ อย่าไปเน้นตามกระแสเกินไปนะครับเนาะ ขอให้ได้ลูกหมูที่คือตาเจ้าของแหน่ก็พอแล้วครับ นี่คือแม่นี่สองสาย ให้ลูกเป็นสามสาย 10 เหลือ 10 นะครับ เลี้ยงลูกเก่ง ถือว่าเก่งพอสมควรเนาะครับเนาะ 10 เหลือ 10 บ่ค่อยเสียหายนะครับ มันจะเสียหายที่ ส่วนมากจะบ่ค่อยทับลูกนะครับ มันจะเสียหายอย่างอื่นที่เสียหายมาในท้องไปเลยจั่งซี้ เราก็บ่สามารถที่ช่วยเหลือได้นะครับ นี่คือตัวแม่ดูล็อก ให้ลูกเก้าตัวก็ได้เก้าเลยครับ ก็เหลือ คลอดมามีชีวิตก็คือว่าก็เหลือเลย ก็ถือว่าเลี้ยงลูกเก่งพอสมควรครับ นี่ก็เหลือเหมือนกันนะครับ คลอดก็ง่ายนะครับ สายนี้ แต่เราก็บ่ได้ค่อย ผมอะบ่ค่อยได้อยู่กับหมูสักเท่าใดเนาะครับ เพราะว่าเฮ็ดกรีดยาง ลางเทื่อเรากรีดยางไป เราก็กลางคืนเนาะครับ ลางเทื่อเขาก็คลอด ส่วนมากจะคลอดเองนะครับ